ลักไก่แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแท้งแน่
ครับ อืม ตรงเนี้ย
คืออธิบายก่อนเดี๋ยวชาวบ้านงง
นะ ครับ
ก็คือที่เขากำลังจะเอาเข้ากันเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือมันมีสองร่าง ก็คือร่างรัฐบาล
ไม่ใช่
ไอ้ร่างร่างพรรคเพื่อไทยกับร่างของพรรคประชาชน
ร่างเพื่อไทยครับ ประชาชนครับ
ซึ่งหลักใหญ่ใจความก็คือต้องการจะแก้
อืม
รัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหก
สองห้าหก ครับ
ซึ่งโอเคการแก้ สองห้าหก เนี่ยมันไม่ได้แก้ทั้งฉบับ มันแก้ได้
ถูกต้อง
ถ้าถ้าเอาตามมาตรา สองห้าหกใช่ไหมฮะ
ถูกต้องนะ
แต่เพียงแต่ว่ามันก็มีการที่ใช้คำว่าลักไก่เนี่ย
ในร่าง
ก็คือในร่างนี้มันมีการไปเพิ่มเติม
ไปเพิ่ม สิบห้าทับหนึ่ง
อ่า
อ่า
ที่เปิดทาง
ให้มีสสร
อ่า
มายกร่าง
อ่า
นะฮะซึ่งนี่แหละคือคำว่าลักไก่
ซึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดผ่านแก้ไอตัว
อืม
สองห้าหก อันเนี้ย มันก็จะนำไปสู่ว่า
อืม
เอ๊ะ แต่คุณจะมีการเอ่อร่างตั้งสสรเพราะนั้นต้องไปทำประชามติอ่า
อืม อ่าอ่าอ่า
ถูก ถูกไหมอธิบายขั้นตอน
มันมีมันมีสองขยัก
อ่า
ขยักแรกถ้าแก้สองห้าหกอาจจะแก้ยังไงก็ได้
แก้ก็ไม่ต้องทำประชามติ
อ่า ว่าจะลดใช้เสียงไม่ให้เกินเท่านั้นไม่ให้มีค่ายคนเจ็ดดาวสารพัดอย่างแต่พอมันมีคำว่าสิบห้าทับหนึ่งงอกขึ้นมาเนี่ย
อ่าอ่า อ่า อืม
ก็สสรเนี่ยคุณทึกทักว่านี่คือจะมาแก้แต่ในความหมายของการแก้คือไปยกร่างขึ้นใหม่ทั้งฉบับ
คือมันเหมือนไปเพิ่มมาตราขึ้นมาหนึ่งมาตรา
อ่า ก็ไปเพิ่มหมวดขึ้นมา
เพิ่มไอ้สิบห้าทับหนึ่งเนี่ย
อ่าสิบห้าทับหนึ่งและในความหมายของสสรก็คือจะต้องไปเลือกตั้งซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปหรอกว่า
อืม อืม อืม
จะมาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่หรือจะมาจากบัญชีรายชื่อเท่านั้นเท่านี้หรือจะมาจากคนอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องรายละเอียดอยู่ในร่างหมดนะ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่นาทีเนี้ยเมื่อมีสิบห้าทับหนึ่งเนี่ยมันเสมือนหนึ่งว่าเป็นการไปนะฮะให้มีสรขึ้นมายกร่างใหม่ทั้งฉบับ
อืม
เพราะนั้นนี่คือด่านแรกครับพี่โก้ครับเรื่องของเทคนิค
เพราะฉะนั้นประชุมร่วมเนี่ยปกติก็จะต้องใช้เสียงเกินครึ่ง
ก็อ่า
ใช่ไหมของสองสภา
อ่าอ่า
วาระหนึ่งอ่ะวาระหนึ่งอ่ะ
มันยังไงมันก็ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่ในจำนวนนั้นต้องมีสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม
อ่า อ่า แต่ต้องมีสวหนึ่งในสามที่โอเคว่าให้แก้
อ่า ครับ
อันนี้ไอ้ที่บอกว่าผมว่ามันมันคว่ำตั้งแต่ในมุ้งเนี่ย
อ่า
เพราะผมมีความเชื่อว่าต่อให้ผ่านวาระไอ้ไอ้ไอ้กึ่งหนึ่งของสองสภาเนี่ยแต่ไม่ถึงหนึ่งในสามหรอก
อืม ครับ ไม่ถึง
สว
งั้นก็จอดตั้งแต่ด่านแรกพี่โก้
อ่า
ผมผมกำลังจะบอกว่านี่คือการลักไก่นะฮะลักไก่โดยวิธีที่จะแยบยลหรือไม่แยบยลก็ตามนะฮะจะไปตบตาชาวบ้านหรือตบตาตัวเองหรือหาช่องรูหมาลอดยังไงก็ตามเพราะเขาบอกไว้อยู่แล้วว่าคุณต้องไปทำประชามติถามประชาชนซะก่อนแต่ก็ไปพยายามชักแม่น้ำทั้งห้าบอกว่าไม่ต้องทำแล้วก็ทำทีเดียวสองครั้งจบนะหลังจากที่ไปตั้งสสรยกร่างรัฐธรรมนูญกัน หลังจากแก้ไขครั้งนี้เสร็จอ่ะแล้วค่อยไปทำนะเสร็จแล้ว มีสสรแล้วเสร็จแล้วยกร่างเสร็จไปทำอีกครั้งหนึ่งสองครั้งพอ
อืม
อันนี้คือเป็นการรวบจากสามเหลือสอง
อืม
นะฮะอันนี้คือในทางเทคนิคที่เหมือนกับเป็นการลักไก่ ทีเนี้ยไอ้ด่านแรกเนี่ยยังไงเนี่ยพี่โก้ก็บอกว่าไม่ผ่านแล้วผมก็เชื่อว่าไม่ผ่านและดีไม่ดีวันที่สิบสาม
ทีนี้ทำไมถึงไม่ผ่าน
อ่า
เอามาวิเคราะห์ว่าทำไมเสียงสวถึงจะไม่ให้หนึ่งในสาม
อ่า ครับ
ถ้าเราเอาแบบคิดแบบเร็วๆง่ายๆเลยก็คือก็เขาไม่อยากให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
อืมครับ
ถูกไหม
อันนี้คือ
คือคือถ้าอยู่อยากจะแก้รายมาตราอยู่ก็แก้ไป
อืม ครับ
ไม่ได้ว่าอะไรจะเอ่อเอ่อมาตราไหนอยากจะแก้ปรับเอ่อกลวิธีการเลือกสวจะอะไรก็ก็แก้ไปเป็นรายมาตราว่าไปแต่ไม่ต้องมายกร่างใหม่ทั้งฉบับเพราะเขาบอกก็ไม่เอา
อืม ครับ อืม ครับ
อืม
เพียงแค่ว่าถ้าแก้ไขโดยที่ นะฮะจะแก้ไขตรงไหนก็ใส่ไปเลย
อืม
เหมือนกับที่ยื่นไปสิบเจ็ดสิบแปดร่างเนี่ยเอาเหอะแก้กันมันทุกร่าง
สิบเจ็ดอ่าอ่า อ่า อืม
นะฮะ ก็ไม่เห็นเป็นไรไม่มีใครเขาว่าแต่ทันทีที่จะมีการแก้โดยนะมีหมวด สิบห้าทับหนึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นการอ่าเหมือนกับเป็นเทคนิคหรือเป็นอะไรก็ตามที่เห็นว่าเอ๊ะอ่ามันมันก็คือการยกร่างใหม่ทั้งฉบับอ่ะ
อืม ทีนี้มันมันก็เป็นความเห็นสองฝั่งของนักการเมือง
ครับ
กลุ่มหนึ่งซึ่งว่าจริงคือกลุ่มสายสีน้ำเงินเนี่ย
อืม
เอ่อซึ่งเขามีสวเป็นพวกอยู่เยอะเนี่ย
ครับ
เขาก็มีความรู้สึกว่าจะไปแก้ทำไมทั้งฉบับ
ถูกโฉลกกับเขาด้วย
เอ่อเพราะว่าอันนี้มันเข้าทางเขา
อืม อืมครับ
เขาเขามาเส้นทางนี้มันโอเคแล้วแล้วก็เสียเวลาไปแก้ทั้งฉบับวุ่นวาย
อืม ครับ
ต้องมาตั้งสสรต้องประชามติอะไรเนี่ยก็อยู่กันแบบนี้แหละรัฐธรรมนูญฉบับนี้แต่ถ้าจะแก้รายมาตราก็เสนอมา
อืม อืม
มาว่ากันเป็นรายมาตราดีกว่าอันนั้นคือแนวคิดหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่อีกแนวคิดหนึ่งก็กลับไปพื้นฐานว่ามันเป็นรากเหง้าเป็นผลไม้พิษเป็นอะไรนู่นอ่ะอ่า
อืม โอ้ยต้นไม้พิษอีกแล้วนะต้นไม้พิษ
เพราะฉะนั้นจะต้องโค่นล้มมัน
อ่า
ร่างใหม่ให้เป็นของประชาชนจริงๆ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เพื่อไทยกับประชาชนเองเนี่ยตอนหาเสียงเนี่ยก็ไปพูดไว้เรื่องของการจะไปร่างประชามติตั้งสสสสรเนี่ยมันก็เลยต้องพยายามจะจะรักษาสัญญาก็เลยต้องเดินใช่ไหมอืม
อืม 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 อ่า ก็เอาเป็นว่าในเรื่องของเทคนิคก็ไม่ผ่านนะเพราะเชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีการตั้งคำถามว่าถึงแม้จะเป็นการแก้ไขไม่ได้บอกว่ายกร่างขึ้นใหม่ทั้งฉบับแต่เมื่อคุณมีสสรเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นั้นเนี่ยมันก็คือจะนำไปสู่การยกร่างขึ้นใหม่นั่นแหละดังนั้นเนี่ย หนึ่งทันทีที่มีการเปิดประชุมมาในวันที่สิบสามนะฮะวันพฤหัสที่จะถึงเนี่ยผมก็เชื่อว่าคงจะมีการหยิบยกคำถามต่างๆขึ้นมาอภิปรายจนกระทั่ง อาจจะต้องขอมติที่ประชุมว่าเมื่อมีความเห็นที่แตกต่างกันอย่างเนี้ยนะเห็นว่าน่าจะไปถามศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งไหมเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะพิจารณาอย่างเนี้ยนะจะได้หรือไม่ได้ถ้าศาลท่านบอกว่าได้ก็ไม่ต้องเสียเวลานะฮะแต่ถ้าครั้นจะเดินหน้าต่อไปเลยเนี่ยก็เมื่อเสียง จำนวนฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่เห็นด้วยกันข้างข้างข้างเยอะเลยเนี่ยมันก็จะสะดุดตั้งแต่วาระแรกและแม้จะสะดุดเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุนะฮะที่นำไปสู่ความผิดสำเร็จซึ่งไม่รู้ใครจะมาคิดย้อนรอยเอาทีหลัง
อืม
ด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อมีคำวินิจฉัยที่ผูกพันกับทุกองค์กรไว้อย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยยังขืนเดินหน้าที่จะทำไปต่อแม้กระทำการไม่สำเร็จแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งแล้วเพราะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่าวันที่สิบสามได้พิจารณาเพียงแค่หารือนะยังไม่เข้าสู่ระเบียบยังไม่เข้าสู่เนื้อหาของร่างแล้วก็จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนี่คือประเด็นแรกนะฮะ
แต่ผมเป็นศาลผมไม่รับนะ ก็เป็นเรื่องของพวกคุณคุณก็ไปคุยกันสิ
บรรจุไว้แล้ว
อืม
บรรจุไว้แล้วเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้คำตอบศาลว่าเรื่องกำลังจะเกิดในกำลังทำแล้วเนี่ย
ก็ก็เรื่องจะเกิดก็จะเกิดแต่ก็คุณก็ไปคุยกันสิ
อ่า อ่า เออ
ให้มันเกิดก่อนสิ
อ่าถ้าไม่รับไว้ก็น่าน่าสนใจ
ไม่งั้นจะมีสภาทำไมคุณก็คุยกันไปสิอ่ะยังไม่รู้เลยคุณจะแก้ไม่แก้
นะ อ่า ถ้างั้นกลับมานะที่สภาเดินหน้า
อืม อืม
เดินหน้าจอดยกแรกเหมือนกันพี่โก้
อืม
นะยกแรกจอดยังไงเพราะว่า หนึ่งในสามของสวยังไงก็ไม่ถึง
อืม
และที่สำคัญเนี่ยผมจะ ลงลึกในส่วนของเนื้อหาของร่างของเพื่อไทยกับประชาชนเนี่ย
อืม
คนละหลักการเลย
อืม
นะร่างของประชาชนเนี่ย รื้อหมด
อืม
ทั้งฉบับ
อืม
แต่หลักการของเพื่อไทยเนี่ยตอนแรกผมสะดุ้งเหมือนกันนะว่าใครที่เป็นพรรคร่วม ถ้าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ถอนตัวออกไปนะผมเลยมาถามพี่โก้อุ้ย
ก่อแก้วก่อแก้ว
นะพอเป็นก่อแก้วพิกุลทองเนี่ยผมก็ถือว่าก็ไม่ใช่ตัวหลักของ
อืมอืม
พรรคเพื่อไทยนะก็คงจะเอามาเป็นสาระไม่ได้ว่าจะเป็นเหตุให้
อืม
พูดเหมือนกับฟังแล้วดูดีนะว่านี่คือจุดยืนของเพื่อไทยที่จะต้องแก้ถ้าใครไม่พร้อมจะแก้ถอนตัวออกจากการเป็นรัฐบาลไป
อืม อืม
คนพูดไม่มีพลังมากพอที่จะทำอย่างนั้นได้ทีนี้หลักการของพรรคเพื่อไทยมันแตกต่างจากของพรรคประชาชนก็คือเขาไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสอง
อืม
นะแล้วก็หลักการของพรรคอื่นๆด้วยก็เหมือนกันกับพรรคเพื่อไทยดังนั้นถึงแม้จะพิจารณาทั้งสองร่างพร้อมกันเนี่ยก็ต้องวัดใจนะหลายคนก็เชื่อว่าเพื่อไทยไม่กล้ายกมือให้กับร่างของพรรคประชาชนเพราะมันผิดหลักการจากร่างของตัวเอง
อืม อืม อืม
ก็พอไม่ยกให้แล้วไปร่างเดียวแม้จะเอาร่างเดียวก็เถอะนะฮะของเพื่อไทยเอง ก็สวเขาก็ไม่เอาด้วยเนี่ยมันก็เลยจอดทั้งขึ้นทั้งล่องนะวาระแรกก็ไม่ผ่านนะครับพี่โก้
อืม อืมอืม
นะก็เลยไม่แปลกไม่แปลกถึงนี่คือการลักไก่และก็